จะบอกว่าตอนเนี้ยจริงๆเมื่อเมื่อประมาณ ชั่วโมงที่ผ่านมาเราอยู่ตรงนี้มาตลอดเลยแล้วก็พยายามให้ตัวเองผ่อนคลายมีทั้งนั่งสมาธิร้องเพลงไปร้องเพลงมาตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะบ่ายโมงยี่สิบแล้วยี่สิบแล้วด้วย จริงๆเวลานี้ควรจะมีพี่ที่ เจ้าหน้าที่คณะเจ้าหน้าที่สาขามาโทรมาเพื่อยืนยันเวลาเดี๋ยวเรามารอดูกันสักพักหนึ่ง ตื่นเต้นมากตอนเนี้ย สิบห้านาทีหลังจากนี้ ไม่ได้ได้มาง่ายๆ เราใส่ให้สุด แน่นอนเดี๋ยวเรารอสายจากพี่เขาแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะโทรจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาค่ะขอสายคุณไทยรวีค่ะ
ครับไอรวีผู้สายอยู่ครับ
ค่ะพี่จะโทรมาแจ้งว่าบ่ายโมงยี่สิบห้าเข้าไปรอที่ waiting room รอสัมภาษณ์นะคะ
อ๋อได้ครับบ่ายโมงยี่สิบห้าเลยครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ เร็วกว่าที่คิดนะ ประมาณห้านาที ที่เขาให้เราเข้าไปก่อนหลังจากนี้ดาคงไม่มีอัดอะไรให้ดูแล้วนะครับ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แปลว่าผมผ่านพอร์ตนิเทศจุฬา สู้ๆกับตัวเอง สู้ๆกับน้องๆทุกคนที่ดูอยู่ด้วยบ๊ายบายครับ และเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่จะบอกกับทุกคนว่าเราติดพอร์ตนิเทศจุฬาแล้ว สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเรา Ice Leemang คนดีคนเดิมเองครับแล้ววันนี้เราจะมาเปิดพอร์ตนิเทศจุฬาสาขาออกแบบและผลิตสื่อหรือว่า MD ของเรานั่นเองก็เดี๋ยวจะได้มาดูกันนะครับว่าในพอร์ตเนี่ยเราใส่ผลงานอะไรไปบ้างหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะรวมไปถึงจะมาพูดถึงการสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้นกันด้วยนะฮะก็จริงๆผลมันประกาศตั้งแต่มกราแล้วนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคลิปนี้มันถึงยืดเยื้อมาลงมิถุนาได้เนี่ยนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับไป เริ่มออกตัวใส่หมายเหตุกันก่อนไว้ตรงนี้นะครับว่าณวันนี้ที่เรากำลังอัดเนี่ยเรายังไม่ใช่นิสิตเต็มตัวเลขนิสิตยังไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะฮะฉะนั้นข้อมูลที่จะพูดในวันนี้ก็ถือว่าพูดในฐานะผู้ที่ผ่านรอบ portfolio แล้วกันนะครับข้อมูลบางอันหรือว่าคำแนะนำบางอันก็จะขอหยิบยกมาจากรุ่นพี่หรือว่าครูที่เคยได้ยินแล้วกันนะครับสำหรับสิ่งแรกที่ต้องรู้นะครับในการยื่นพอร์ตจุฬาไม่ว่าจะโครงการใดๆก็ตามนะครับคือเราสามารถยื่นพอร์ตจุฬาได้เพียงแค่หนึ่งโครงการเท่านั้นนะครับถ้าเรายื่นมากกว่านั้นเนี่ยเขาจะนับอันที่เราชำระเงินหลังสุดเท่านั้นนะครับสำหรับนิเทศจุฬาแล้วเนี่ยรอบพอร์ตเนี่ยเขาจะเปิดรับทั้งหมดสี่สาขาดังที่ขึ้นอยู่ตามนี้เลยได้แก่นะครับ Performing Arts คือสื่อสารการแสดง MD ออกแบบและผลิตสื่อ Speech วาทนิเทศ ฟิล์มนั่นเองภาพยนตร์นั่นเองซึ่งโครงการที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้ก็คือ MD นั่นเองนะครับและทุกการเริ่มทำพอร์ตครับไม่ว่าจะเป็นมหาลัยคณะอะไรสาขาอะไรก็ตามนะครับสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำเลยนะครับก็คือไปอ่านเกณฑ์พอร์ตดีๆครับทุกคนคือในประกาศรับสมัครเนี่ยแนบท้ายเขาก็จะมีเกณฑ์การทำพอร์ตระเบียบการต่างๆที่ เราจำเป็นที่จะต้องทำตาม มันก็จะมีข้อห้ามที่เราอย่าไปทำตาม หรือช่องว่างบางอย่างที่เราใช้ผลประโยชน์จากมันได้ ทีนี้ก็มาดูในพอร์ตกันดีกว่านะครับสำหรับ MD นิเทศจุฬาแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยคะแนนเต็มของพอร์ตจะถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับ ตามนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไปตามหน้าพอร์ตเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจง่ายๆมากขึ้นนะฮะ ซึ่งสำหรับหน้าแรกอย่างปกเนี่ยนะครับมันไม่มีคะแนนหรอกแต่ว่าทุกคนดูนี่สิมัน ไม่สวย <laughs> มันไม่สวย คือภาพนี้มันก็เป็นภาพที่เราถ่ายกับไม้เซลฟี่คู่ใจอันนี้ที่ถ้าใครไปดูคลิปเก่าๆมันก็จะเป็นอันนี้แหละฮะที่ผมใช้ถ่ายกับกำแพงบ้านข้างๆไม่ใช่บ้านตัวเองด้วยเป็นกำแพงบ้านข้างๆซึ่งเขาก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเราจะต้องใส่ชื่อตัวเองจะต้องมีรูปหน้าตัวเองนะครับที่ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนักเรียนก็ได้ชื่อโครงการที่เรายื่นนะครับก็ใส่ไปหน้าแรกไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับปกแต่ถ้าใครซีเรียสว่ามันจะสวยไม่สวยไม่ต้องกลัวครับ
เพราะว่าพอร์ตนี้เขาเน้นเนื้อหาข้างในเป็นสำคัญครับถ้าใครกลัวว่าปกไม่สวยและกรรมการจะไม่ตรวจก็ไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่ากรรมการแกตรวจทุกเล่มจริงๆฮะ
หน้าต่อไปก็คือหน้าสารบัญนั่นเองนะครับซึ่งก็ใส่ไว้ให้กรรมการได้รู้ว่าอะไรมันอยู่หน้าไหนนะครับแต่สำหรับคนที่สงสัยว่าแล้วมันต้องทำด้วยเหรอคำตอบคือมันต้องทำครับเพราะว่าเขาเขียนไว้ในเกณฑ์ชัดเจนว่ามันต้องทำนะครับแต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าปกหน้าปกหลังและสารบัญไม่รวมอยู่ในสิบหน้าที่เขาให้ทำนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับจำนวนหน้าเนี่ยก็อยากให้ทุกคนอ่านเกณฑ์ของปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ดีๆนะครับเพราะว่าแต่ละปีใหม่จะไม่เท่ากันเนาะหน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าของประวัติส่วนตัวนะครับซึ่งดูแล้วดูไม่สวยกว่าหน้าปกซะอีกนะครับก็มีรูปเราใดๆนะฮะเขาก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะว่าเราต้องใส่ข้อมูลอะไรบ้างข้อมูลพื้นฐานชื่อนามสกุลวันเกิดไหมช่องทางการติดต่อความสามารถใดๆประวัติการศึกษานะครับแต่ทุกคนก็จะเห็นว่าเราก็มีแอบแนบคลิปที่เราเคยทำมาแปะๆไว้ด้วยนะฮะหน้าต่อไปนั่นนะครับจะเป็นหน้าที่เริ่มจริงจังขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่ามันคือหน้าเหตุผลที่อยากเข้าศึกษาต่อในคณะสาขานี้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็เลือกที่จะเปลี่ยนพาดหัวใหม่เป็นเขียนว่าทำไมต้องออกแบบและผลิตสื่อชอบเกมไหมชอบครับชอบเกมอะไรเกมโชว์ครับและผมก็สาธยายบรรยายข้อความไปเรื่อยๆนะฮะใครที่มีความสามารถด้านการใช้ภาษาอย่าให้งัดมาใช้ตรงนี้ดีๆเลยนะครับมันจะสามารถมัดใจกรรมการได้ดีขึ้นนะฮะเชื่อว่าอย่างนั้นสำหรับการเขียนเรียงความอะไรแบบนี้หรือว่า เอส โอ พี เหตุผลที่อยากเข้าศึกษาเนี่ยครูแนะแนวที่โรงเรียนเคยให้คำแนะนำไว้ว่าเวลาจะเขียนเนี่ยให้แบ่งออกเป็นสามย่อหน้าย่อหน้าแรกคืออดีตและก็เป็นปัจจุบันย่อหน้าสุดท้ายคืออนาคตอดีตก็คือในตอนเป็นเด็กเหตุการณ์ใดที่ทำให้เราอยากเข้าคณะนี้หรือว่ามันมีเหตุการณ์ trigger ใดๆที่ทำให้เราอยากเข้าอย่างเช่นผมก็บอกว่าชอบดูเกมโชว์อะไรอย่างนี้เออชอบดูรายการทีวีปัจจุบันหมายความว่าแล้วตอนนี้เรากำลังทำอะไรให้ไปสู่เป้าหมายนั้นไปสู่คณะสาขานั้นได้
อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับผมก็มีการทำเพจฝากบอกของโรงเรียนครับชื่อว่า เอส เค ฝากบอกรวมไปถึงทาง YouTube ช่องนี้ด้วยครับก็ใส่ลงไปนะครับเนื้อหาตรงนี้มันจะมาลอกกันไม่ได้นะของใครของมันจ้า
ส่วนอนาคตเนี่ยหมายถึงว่าแล้วเป้าหมายในอนาคตการทำงานในสาขาอาชีพนี้คืออะไรเป็นอย่างไร อันนี้ก็ใส่ไว้ในย่อหน้าสุดท้ายนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณครูแนะแนวที่โรงเรียนด้วยที่เคยให้คำแนะนำมานะครับ แต่ว่าถ้าในตัวอย่างผมเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยอนาคตเท่าไหร่หรอก แล้วก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็แอบใส่คลิปที่เคยทำไว้ด้วยนะครับ ว่าไป และเราก็เข้าสู่ ห้า คะแนนแรกของพอร์ตนิเทศจุฬา เอ็ม ดี แล้วนะครับ นั่นคือกิจกรรมความเป็นผู้นำและจิตอาสานั่นเองนะครับ อ้างอิงจากเพจของ เอ็ม ดี ปีล่าสุดนี้เลยเนาะ ปีของเราเอ่ย ไม่ว่าจะใส่มากี่อันขอแค่พอมีก็ได้ ห้า คะแนนเท่ากันทุกคนนะครับ ฉะนั้นก็จะเห็นว่าถึงแม้ผมจะใส่เยอะมากว่าผมทำนู่นทำนี่ ทำ TED Bangkok ชุมนุมวิทยาศาสตร์แข่งร้องเพลงดูงานที่ช่องนู้นช่องนี้ ห้า คะแนนครับ จบ ทีนี้จะเข้าสู่พระรองของพอร์ตพอร์ตนี้ละ เออ ยังไม่ถึงพระเอกนะ เป็นพระรองก่อน นั่นคือสามผลงานเก่านั่นเองนะครับ ซึ่งสามผลงานนี้มีมูลค่าสูงสุดถึง สามสิบห้า คะแนนด้วยกัน สามสิบห้า คะแนนย้ำตรงนี้มันเยอะมากๆเลย ซึ่งสามผลงานนี้เขาต้องการอะไรจากเราบ้าง เขาก็ต้องการชื่อ เขาก็ต้องการคำอธิบายโดยสังเขป อยากรู้ว่าเผยแพร่เมื่อไหร่ เรามีหน้าที่อะไรในผลงานชิ้นนั้นบ้าง เราจะเป็นครีเอทีฟ เราเป็นตากล้อง เราเป็นคนเขียนบท เราก็ใส่ลงไปในพอร์ตให้เขารู้เหมือนเดิมครับ ใครมีความสามารถในการเขียนบรรยายต้องเขียนให้ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องอธิบายผ่านตัวอักษรให้กรรมการเข้าใจนะว่าผลงานนี้เรามีแนวคิดอย่างไร หรือเรามีหน้าที่อย่างไรในงานนั้นๆนะครับ อย่างคลิปอันแรกที่เราใส่ลงไปในพอร์ตนี่ก็คือคลิปซ่อนแอบทั่วโรงเรียนที่อยู่ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ไปย้อนดูกันได้เนาะ ซึ่งอย่างเราเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นด้วยการเพิ่มพาดหัวว่าแนวคิดสั้นๆกระชับของคลิปนี้คืออะไร อย่างเช่น เพราะผมคือผู้ส่งต่อความสนุก คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมมีความสุขมากสุดในการทำคลิปก็ว่าไป เราได้อะไรจากการทำสิ่งนี้บ้าง เราทำสิ่งนี้อย่างไร ก็อธิบายให้เขารู้ไปนั่นเองครับ และที่สำคัญอีกอย่างนึงที่เขาให้ความสำคัญมากเลยก็คือหลักฐานที่แสดงว่าเราเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนี้จริงๆ ซึ่งเราก็ใส่หลักฐานจาก YouTube Studio Print Screen หน้าแล้วแปะลงไปซื่อๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับอีก สอง คลิปที่เหลือที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยนะครับ คลิปแรกก็คือคลิปตามรอย เอ็ม วี สัญญานะของ บี เอ็น เค ที่ก็อยู่ใน YouTube ของผมเหมือนกันนะครับ ทุกคนสามารถไปดูได้เนาะ ส่วนอีกคลิปนึงเนี่ยก็เป็นคลิปที่อยู่ในเพจ เอส เค ฝากบอกเป็นเพจฝากบอกของเรียนที่ผมเองเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นแอดมินนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์วิดีโออันหนึ่งที่อยู่ในเพจนั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะไปดูตัวเต็มๆก็ search เอส เค underscore ฝากบอกแล้วก็ไปดูฝากแต่งต่อ สอง ได้นะครับ ซึ่งสำหรับรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในพอร์ตและสามารถไปอ่านดูกันได้ครับผม แต่สำหรับใครที่ในหนึ่งในสามผลงานนี้เนี่ยมีรางวัลที่ได้รับจากการประกวด ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดภูมิภาคประเทศเขตโลกใดๆก็ตามเนี่ยถ้านำมาใส่เนี่ยเขาก็จะมีคะแนนเพิ่มให้ด้วยสูงสุดถึง สิบ คะแนนด้วยกันและเรียงตามระดับของรางวัลไปเนาะซึ่งถามว่าเรามีไหมคำตอบคือไม่มี <laughs> ไม่มีอีกแล้วใช่ครับสิบคะแนนนั้นเราศูนย์ถามว่ามีความพยายามที่จะหามาไหมมีนะเคยลองส่งคลิปไปประกวดในช่วงปีสุดท้ายก่อนที่จะได้ยื่นพอร์ตเนี่ยก็ไม่ได้รางวัลอะไรกลับมาถามว่าสิบคะแนนนั้นสำคัญไหมมันสำคัญอยู่แล้วครับทุกคะแนนแต่สำหรับใครที่ไม่มีไม่ต้องกังวลไปนะครับยังมีหวังอยู่เสมอทีนี้ก็มาถึงผลงานที่เรียกว่าเป็นพระเอกที่สุดของพอร์ตเล่มนี้กันแล้วนะครับเพราะนี่คือผลงานใหม่ตามโจทย์นั่นเองครับซึ่งขออนุญาตอ่านโจทย์ของปีล่าสุดปีหกเจ็ดนี้ให้ฟังกันเลยนะครับออกแบบรายการใหม่หนึ่งรายการความยาวไม่เกินสามนาทีภายใต้คอนเซปต์แตกต่างสามนาทีก็ว่าสั้นแล้วนะแตกต่างนี่ดูนามธรรมดุจลอยมากไม่รู้จะเอาอะไรมาทำเป็นหัวข้อคลิปนี้เลยนะฮะโดยเลือกว่าเป็นรายการสื่อเสียงทางพอดแคสต์หรือสื่อภาพเคลื่อนไหวที่มีเสียงหรือวิดีโอนั่นแหละครับทาง YouTube อย่างใดอย่างหนึ่งพร้อมทั้งผลิต อี พี หนึ่ง ของรายการเพื่อใช้เป็นตัวอย่างในการหาผู้สนับสนุนงบประมาณในการผลิตและส่งเสริมให้รายการเติบโตต่อไปโอ้โห เจอโจทย์นี้เข้าไปคือหัวหมุนใช้เวลาคิดอยู่ร่วมสัปดาห์ร่วมเดือนและผมก็ได้ผลงานออกมาเป็นผลงานที่ชื่อว่าหลากเหลื่อมนั่นเองเล่าสั้นๆเกี่ยวกับไอเดียของผลงานนี้แล้วกันนะครับคือผมเป็นคนนครปฐมต้องนั่งรถไปแต่เช้าทุกวันเพื่อเข้าไปเรียนอ่ะมันก็เลยทำให้เริ่มคิดได้ว่าทำไมเราต้องลำบากลำบนเข้าไปเรียนในกรุงเทพทำไมผู้คนอีกหลายคนถึงดิ้นรนที่จะมาหางานทำในกรุงเทพเลยเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองที่อธิบายความแตกต่างของจังหวัดสองจังหวัดที่อยู่ห่างกัน หกสิบเจ็ดสิบ โลอะคุณใครที่อยากดูผลงานตัวเต็มลิงก์อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับไปดูก็ได้เลยนะครับทีนี้ในพอร์ตเนี่ยเขาก็จะบอกชัดเจนนะว่าเขาต้องการข้อมูลอะไรของเราบ้างเราก็ให้ข้อมูลเขาไปให้ครบอย่างถูกต้องแล้วกันว่าเราคิดอย่างไรมีวัตถุประสงค์อย่างไรใครคือกลุ่มเป้าหมายมีแนวทางการหารายได้อย่างไรเราก็ใส่ตามลำดับไปเลยเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละช่องก็คือแต่ละคำถามที่เขาให้ตอบเราก็อธิบายที่มาและแรงบันดาลใจรวมไปถึงกระบวนการและขั้นตอนการทำงานว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนาะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยซึ่งผลงานใหม่นี้นะมีมูลค่าสูงสุดถึงห้าสิบคะแนนคือครึ่งหนึ่งของพอร์ตนะทุกคนและที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าห้าสิบคะแนนนี้ได้ไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสามสิบห้าคะแนนอาจารย์จะไม่ดูพอร์ตของเราต่อเลยฉะนั้นอยากให้ทุกคนจริงจังตั้งใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆเพราะถ้ามันไม่ได้สามสิบห้าคือปิ๋วเลยและถ้าไปดูสถิติที่ในเพจลงไว้ให้ดูเมื่อปีล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอัตราส่วนคนที่ไม่ได้ไปต่อเพราะว่าผลงานไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยเยอะมากฉะนั้นอยากให้ทุกคนตั้งใจกับผลงานนี้นะครับสู้ๆครับทุกคนส่วนหน้าสุดท้ายของพอร์ตเนี่ยนะครับคือภาคผนวกคือภาคผนวกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ว่าเขาเขียนไว้ว่าถ้าหน้ามันเหลือเนี่ยอะไรที่อยากให้กรรมการรู้เนี่ยก็สามารถนำมาใส่ในนี้ได้ถ้าเออว่าหน้ามันเหลือครับแล้วเราก็มาคิดว่าเรามีอะไรที่อยากให้กรรมการรู้ไหมนะมันจะไม่มีเหรอครับมันก็มีสิครับภาคผนวกและโอ้โหเราจะเสียสิทธิ์การทำหน้าอีกหน้าหนึ่งไปทำไมนะครับเราก็เขียนสิ่งที่เราอยากจะเขียนไปเช่นแบบว่าผมมีคลิปอะไรใน YouTube ที่อยากให้กรรมการดูอีกหรือว่าผมไปทำ TED เนี่ยผมได้อะไรมาบ้างก็เขียนไปนะครับเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับพอร์ตของผมนะครับทีนี้มาถึงช่วงของการสอบสัมภาษณ์กันบ้างดีกว่านะครับต้องบอกว่าในนิเทศเนี่ย MD เป็นสาขาเดียวที่สัมภาษณ์ผ่าน Zoom ทุกคนทำให้วันนั้นเนี่ยเราลาโรงเรียนแล้วก็อยู่บ้านเพื่อแบบอยู่กับตัวเองตั้งสติเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าคืนวันก่อนที่จะสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะมีเวิร์กช็อปจากพี่ๆที่เคยผ่านรอบพอร์ตเขาก็จะมาแนะนำเรามาจัดเวิร์กช็อปมาให้กำลังใจแล้วก็ให้แนวทางซึ่งมีคำหนึ่งพี่เขาบอกว่าอย่ากดดันให้เป็นตัวเองเราก็เลยร้องเพลงลูกทุ่งก่อนเข้าไปสัมภาษณ์แค่สามนาที
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา
พอละแค่นั้นพอใครอยากฟังต่อไปฟังใน ไอ จี ดีกว่านะฮะแต่นอกจากจะร้องก่อนเข้าสัมภาษณ์แล้วเนี่ยตอนแนะนำตัวเราก็ร้องเพลงอัดหน้ากรรมการไปเหมือนกันนะฮะใครที่เดาได้ว่าเป็นเพลงไหนลองคอมเมนต์มาดูนะครับเออสำหรับการสัมภาษณ์นะครับเขาจะแบ่งคะแนนออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมขอสรุปว่าการสัมภาษณ์ตลอดสิบห้านาทีเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสี่ part นะฮะ part แรก introduction ก็สวัสดีครับแนะนำตัวแล้วก็คำถามสามัญที่ทุกคนจะต้องเตรียมตัวเข้าไปตอบคือทำไมถึงอยากเข้าคณะสาขานี้แต่เล่าให้ฟังอย่างนี้กันว่ามันจะพลิกๆนิดนึงคำถามอาจจะไม่ตรงตัวขนาดนี้สำหรับส่วนที่สองจะเป็นเรื่องของผลงานเก่าในสามผลงานนั้นอาจารย์ก็จะหยิบยกคำถามที่อาจารย์สงสัยก็เตรียมตัวไปตอบดีๆส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องของผลงานใหม่ที่เราผลิตไปถ้าเราทำเองเราก็ควรที่จะตอบให้ได้ใช่ไหมล่ะได้คุยกับเพื่อนๆส่วนใหญ่จะได้คำถามลักษณะคล้ายๆกันแต่ขอไม่ spoil แล้วกันว่าคำถามถามว่าอะไรนะฮะสำหรับส่วนที่สี่ขอขมวดรวมเลยแล้วกันมันจะเป็นเรื่องราวของทั้งความรู้ทั่วไป passion จรรยาบรรณของวิชาชีพสื่อหลายๆอย่างรวมกันอยู่นะฮะอยากให้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเทรนด์ของโลกณตอนนั้นเผื่ออาจารย์จะหยิบมาถามซึ่งก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าคืนก่อนสัมภาษณ์เขามีเวิร์กช็อปจากพี่ๆใช่ไหมล่ะถ้าใครไม่อยากจะพลาดเวิร์กช็อปดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งก่อนสัมภาษณ์หรือว่าก่อนเวลายื่นพอร์ตเองก็ดีเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามที่เพจของ Train to นิเทศจุฬาได้เลยบน Instagram นะครับเขาก็จะมี Open Chat ให้เราได้เข้าไปสอบถามไปพูดคุยกับเพื่อนๆที่อยากจะเข้าคณะเดียวกันรวมไปถึงพี่ๆที่ผ่านรอบนั้นๆมาคุยด้วยเลยนะครับมาแนะนำมาให้กำลังใจกันเนาะอันนี้ดีมากอย่าให้พลาดเลยทีเดียวนะฮะก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็มีเรื่องที่อยากจะเตือนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คืออ่านเกณฑ์พอร์ตดีๆใช่ครับเพราะว่ามันสำคัญจริงๆนะครับมันจะมีบางอย่างเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น คิว อาร์ Code สามารถมีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นในพอร์ตนั่นคือตัวที่จะนำไปสู่โฟลเดอร์รวมผลงานนั่นเองถึงแม้ว่าเราจะมีผลงานมากมายขนาดไหนจะอยากให้กรรมการสแกนดูผลงานนี้มากน้อยขนาดไหนก็ตามเราก็สามารถทำได้เพียงแค่เขียนบรรยายให้กรรมการรู้เท่านั้นหรืออย่างก็อาจจะเป็นสมมุติเรามีช่อง YouTube หรือว่าทำเพจที่ทำคลิปวิดีโอทำพอดแคสต์อะไรอย่างนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะยกทั้งช่องมาเป็นหนึ่งผลงานได้นั่นเองนะฮะรวมไปถึงอยากให้ทุกคนระวังกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่ทันตั้งตัวไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code สแกนไม่ติดอาจจะเป็นเพราะว่ามันหมดอายุหรือเป็นเว็บที่ไม่ฟรีก็ตามหรือว่าคลิป Export ไม่ได้ในวันสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนตรวจเช็คให้ดีก่อนที่จะส่งไปเพราะว่าถ้าเลยวันกำหนดแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ กำลังจะเข้ามหาลัยจะเข้าคณะสาขานี้ก็ดี เข้ามหาลัยคณะใดๆก็ตามก็ขอให้ทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปเปิดพอร์ตของเราคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากว่าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆสนุกๆในช่องนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยที่ลงคลิปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่ครบรอบ หนึ่ง ปีช่อง Ice Leemang บน YouTube แล้ว ดังนั้นก็ขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำ YouTube ช่องนี้ทำให้ช่องเติบโตมาได้ แล้วก็ทำให้เราเข้านิเทศจุฬาได้ด้วย ขอบคุณทุกผู้ติดตามทุกการรับชม ทุกข้อคอมเมนต์ รวมไปถึงทุกใบหน้าทุกคนที่ปรากฏตัวเข้ามาในคลิปก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ทุกคนมีส่วนให้เราได้มาอยู่ในจุดๆนี้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ